ลุงชงชาที่ตามใจคาเฟ่ ลุงได้ส่งชาไปประกวดที่ฝรั่งเศสเนาะไม่รู้ว่าโชคดีหรือฝรั่งปากเขา อร่อยตอนนั้นก็ไม่รู้ก็ได้รางวัลมา3ตัว ตัวที่1เป็นทศกัณฐ์นะครับทศกัณฐ์ตัวที่2เป็นพลักษ์นะครับตัวนี้เป็นรอยโบสตัวที่3เป็นพระนารายณ์ตัวนี้เป็นอะไรที่ worldwide มากนะครับชาพวกนี้เป็นชาที่ขายดีอยู่ที่ร้าน3ตัวนี้พอบอกว่า ได้รางวัลคน ก็มีความรู้สึกว่าน่าลองแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาต้องดมก่อนพอเขาดมแล้วก็เชื่อว่ามันน่าสนใจล่าสุดปีนี้นี่เองลุงทำชุดใหม่ขึ้นมาเป็นชุดสปาซีรีส์คราวนี้สิ่ง ที่เราควรทำที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของ การทำอะไรที่ฝรั่งทำไม่ได้ ลุงเอาสปาความเป็นสปาไทยมาใส่ไว้ในนี้นะครับอันที่หนึ่งนั้นต้องบอกว่าที่ได้รางวัลเป็น Signature Tea Spa ถ้าเราเข้าไปในสปาเราเห็น กุหลาบลอยบนอ่างน้ำอันเนี้ยกุหลาบจะไปลอยอยู่บนกาของคุณนะครับแล้วก็จะมีความหอมของสปารวมถึงชาขาวแล้วก็มีกลิ่นมะลิอยู่ในนี้ด้วย เมื่อไหร่ที่สมุนไพรไทยหาง่าย เราก็ทำ Good Night Spa ได้ตัวอีกตัวหนึ่งก็เป็นเรื่องของชาเขียวสปาซึ่งตัวนี้ใบชาหนึ่งใบเนี่ยคุณจะได้กลิ่นถึงประมาณ6ชนิดอยู่ในนี้ในหนึ่งใบ เพราะฉะนั้นชาเขียวสปาจะเป็นอะไรที่คุณไม่รู้หรอกว่ามันทำยากแต่ว่าฝรั่งตกใจ นะครับ <laughs> TikTok IG ของลุงก็คือลุงชงชานี่แหละแล้วก็ มี Facebook ด้วยนะครับแล้วก็ลุงชงชา ที่ตั้งชื่อลุงชงชาเพราะว่าลุงแก่แล้วไม่มีอะไรแล้วมาชงชาร้านที่คุณอยากจะแวะเข้ามาถ้าอยากจะเข้ามาดื่มชากับลุงเนาะ แล้วก็อยู่ที่เหม่งจ๋ายประชาอุทิศ 23 ห้วยขวางนะครับแล้วก็เข้ามาสุดซอยปากทางปากซอยจะมีไก่ย่างจีรพันธ์เนาะนี่โฆษณาให้เขาด้วยไก่ย่างจีรพันธ์ <laughs> คุณแวะกินไก่ย่างก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยมากินชากับลุงหรือจะเข้ามากินข้าวที่ตามใจคาเฟ่ก็มีอยู่นะครับ